สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นไม้ที่มี ลายแต้มจุดสีขาวบนพื้นสีเขียว ต้นแรกนี้ชื่อว่า ว่านพญาช้างเผือกค่ะ สำหรับว่านพญาช้างเผือกนี้ จะมี ลำต้นเป็นสีเขียว ก้านใบยาวสีขาว ลำต้นเขานะคะ แล้วก็ก้านใบเป็นสีขาว โคนก้านใบเป็นกาบ ปลายใบแหลม โคนใบมน ใบจะยาว ขอบใบบิดเล็กน้อย ปลายใบแหลมเป็นติ่งนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือ มีจุดขาวประบนใบ กระจายอยู่ทั่วใบนะคะ ไม่มากเท่ากับอีกต้นหนึ่งที่แม่อิ๋วให้ดูคือสาวน้อยประแป้ง จะขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อค่ะ อีกต้นหนึ่งนี้ก็เป็นสาวน้อยประแป้งนะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือ มีลายแต้มประสีขาว บางครั้งก็สีเหลือง บนพื้นสีเขียว ด้วยความสวยงามจึงเรียกว่าสาวน้อยประแป้งค่ะ ของสาวน้อยประแป้งเนี่ยเขาจะมีจุดแต้มเยอะกว่า ว่านพญาช้างเผือก พญาช้างเผือกเนี่ยจะเห็นแค่ประปรายนะคะ แต่เนี่ยสีขาวโดดเด่นกว่าสีเขียวนะคะ จัดเป็นไม้ประดับปลูกได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารนะคะ ลักษณะใบใหญ่คล้ายใบพาย ใบมีสีเขียวอ่อนเขียวแก่ จนถึงสีเหลืองอ่อนนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ก็โดยการปักชำลำต้น จะปลูกได้ดีในดินร่วนซุย แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีในที่ร่มหรือว่าแดดรำไรค่ะ ชอบที่อากาศอบอุ่น ความชื้นสูง นอกจากมีใบที่สวยงามแล้ว สาวน้อยประแป้งยังช่วยในเรื่องการดูดสารพิษได้ด้วยค่ะ มีใบใหญ่คล้ายๆกันเลยนะคะ จัดเป็นไม้ประดับค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้น ว่านพญาช้างเผือก แล้วก็สาวน้อยประแป้งนะคะ มาดูความสวยงามของใบเขา จะมีสีขาวบนพื้นสีเขียว แล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ